พี่น้องครับพอดีมั่งแต่ตลาดเลยแวะมาหายาย สิมาถามว่าได้ไป เฮ็ดอันใบอันเราชนะน้ำเขาบ่หั่นดอก
ก็ยังว่าพาไปอยู่ว่าเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดบ้านน้องอยู่อยู่ก็เลยมา
โอ้เพิ่นสิมาเฮ็ดบ้านน้องเหี่ยวอยู่
น้องว่าว่า เอาดอกปกติไม่ละตัดกินเหรียญ
เอาไว้ซั่นล่ะ
ยกมาซั่นเนาะ
บ่มายากดอกเออ
เออ
ครับมื้อนั้นแวะมาบอกยายว่า
อืม
อันเขาเจ้า เขาเจ้าอันมาเฮ็ดอยู่บ้านยางก็เลยบอกยายไป
อืม
พอได้ย้ายไปแล้วได้ยินเขาก็ซิบกันว่ามื้ออื่นบ่สิมาเฮ็ดอยู่บ้านน้องงิ้ว
วางซั่นล่ะก็เลยว่า
ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านได้ไปบอกหามหน่อยว่ามื้ออื่นว่าซั่นเขาสิมาบ้านน้องงิ้ว
อื ม
เออจังว่าให้ไปสมัครเบิ่งนะจะมันได้ผู้ว่าท่านเฮ็ดได้นี่
เออ ก็เขาเจ้าบ่ให้ก็หนึ่งผู้มีรายได้หลาย
บัตรชนะ นะ
สองผู้ มีบัตรประกันสังคมบ่
บ่
สามพวกราชการ
อืม
เอาไอ้น้องมีหยังไอ้น้องเกษตรบ่
ไอ้น้องบ่มีหยังมีแต่บัตรเกษตรอย่างเดียว
เอ อก็ลองมึงหามันได้
บัตรประกันสังคมก็บ่มี
เอ อ
ก็ยังว่ามีแต่บัตรพิการเพิ่นสิบ่ให้บ่
ให้อยู่ดอกยาย
ค่ะ
ผมกับพันล่ะแต่ว่าล้อให้
โอ้
อิหยังก็ล้อให้อัน
ยมักสิอ้นติดส่ง
ไอ้ ม่อมเป็นเชื่อมใส่นั่นแอปกระเป๋าตังค์ให้อยู่ แต่ว่าก็กับเป็นแบบเดียวกันล่ะยายคือเฮาบ่ได้เงินสด
อืมอืม
เฮาไปเอาของเอา
ก็วางซะละมัน
งวดแรกเขาให้ 2,000 งวดต่อมาก็ให้พัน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 หกงวด
เงินได้ไหมได้แต่ตู้ซักมันบ่ มื้ออื่นเพิ่นสิเอา เลี้ยงงัวมาลาบสิกินมื้ออื่น <laughs> เลือดเลี้ยงงัวก็ได้เลี้ยงหมูก็ได้ว่าซั่น
เอ อ ว่าเอาคือสิเลี้ยงโอ้
ของตู้ซักมันได้เยอะ
โอ้เพิ่นสิเลี้ยงบ่
<laughs> มันก็สิเลี้ยงก็ไปปั้นข้าวน้ำเหล้าแหม
โอ้มื้อนี้ไปว่ายายมื้อนี้ไปปั่นเขาบ่
ไปหอก็มามากก็มาซักผ้า
เออ
ไปส่องมันยายเพ่นละว่าหันเรือออกมาทางนี้
กินน้ำกันพี่น้อง
รถบ่มาเอาเรามาเศร้านี่แหม
แล้วไปหยังนี่ล่ะ
ล้มยายเพ่นผู้ไปก้นปูน้ำมาละ
อืม
<laughs> น่าเล่นยังไงเราสั่งมาแล้วเขาก็มา
ล่ม
ล้มล้มอยู่เฮียนว่าสั่นที่กับเขาเฮ็ดหยังนี่แล้วยกไปแล้วล้ม
อืมอืม
ล้มจนว่า ช่วยได้เวลากินเฮียเบิดแล้วว่า
อืม
เราเลย เอารถหัวมาคุยกับยายไหมเอารถหัวมาเอาไผว่าสั่นว่า
เออ
เรียกไหมว่าข้างบันสะเพา
อืม
บัดมาเฮียนเขาจะว่ามาเอายายเพ่นว่าสั่น ก็เลยย่างไปเบิ่งเล่าของหัน
เราวินบ่
บ่วิ่นบ่หยังเฮ็ดกับเขาวประจำโต๊ะว่าสั่นแล้วว่า
โอ้แสดงว่าตำตัวได้ลมหัวปัก
โต๊ะเลยลม
อ๋อตัวลมหัวปัก
<laughs> แขนรถบัดนี่
ฮึ
แขนรถเลยดิ
ดีตัวมาถือปูนน่ะหัวฟาดปูนน่ะดีตัวนั้นน่ะ
เออใครอยู่บัดนี้เขาก็ใส่เกียกไว้ให้เล่าส้นไว้
เออ อืม
จ้าหวัดดีจ้า
ดีจ้า <laughs> อืม
<laughs> สิไปว่าตลาดเมีย เนี่ย
อืมไปตลก
ไปสองคนกันไม่น้องบ่
อืม
เอาเสียยายไปนั่น
เออย้ายไปนั่งกับไปเปลี่ยนผ้าตัวลูก
เออ
ไอ เพิ่นสิมายามอยู่ดอกคุณเมาเพิ่นฝากคิดฮอดยายอยู่
มา
เพิ่นสิมาเพิ่นสิบินประมาณวันที่2 มีนา
เจ้
2 มีนา
ที่สองมีหน้าใกล้แล้วที่เรายึดเดือนนี้
แต่ว่าบินมาแล้วสิต้องมากักตัวอยู่กรุงเทพอีก 14 วัน
วันที่สอง ตัก โต4 วัน
ฮอดบ้านอุดรแท้ๆประมาณ 18 19นี่ล่ะ
จ้า
ฝากคิดฮอดยายอยู่
มา จ้ายายก็ขึ้นหอดอยู่เด้อมาเลิศเดี๋ยวจะหาปลาแดกไว้ละฝาก
เออ
ฮะ คือน่าคุณเอาว่าแล้วมากินปลาแดกไหม
ว่าแล้วมากินปลาแดกเออ
จ้ายายจะหาปลาแดกแซ่บๆไว้ละฝากเด้
โอ้ ครับพี่น้องครับยายเราจำได้ดีครับผู้ใดมากินหยังครับ
อ
คุณเมาที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์มากินปลาแดกนะ
เออ มากินปลาแดกผัวเรามากินอ้อมกบ
โอ้ย
อ้อมหอยอันว่า
เดี๋ยวคนมาเพิ่นสิมายามดอก
บอกว่านัด นัดจะไปกินที่ไหนข้างหน้าอาจารย์คงคือเก้ามา
เพิ่นสิเบิ่งคลิปนี้อยู่ดอก
บอกแล้วมากัน
เพิ่นว่าอาจารย์นั่นคันมาหายายนางเว้าสู่ยายฟังอยู่เด้อคิดฮอดอยู่สิไปยามอยู่ดอกสิได้กลับเดือนหน้าปะนะ
กินหน้าอาจารย์กลับไป จ้า
สิไปไสกว่ายายสิไปตลาด
ไปตลาดไปหาซื้อ เนี่ยมากินแรงเกิน
คือว่าไปเอาผักกะเดามากินแน่ผักกะเดาไปขึ้นไปบิดเอา
ก็จะเบิ่งในคือเฮียนได้ไหมก็จะมาหลายแก่
บ่ มันรสชาติบ่คือกันเด้อล่ะ
นั่นเดียวมาเมื่อน่ะมาเฮ็ดใส่ถุงไว้นั่นเฮ็ดใส่ถุงห้องฟิตไว้
เออ
อัน
เอามามัดเอาตอกมัดแล้วก็เอาลวกแล้วก็ตากแดดไว้เป็นมัดมัดสิบ่ดีบ่
นั่นละ มันยำบ่ได้มันกรอบมันบ่แซ่บ จะเคยกินไปของแย่ไหมคือกันก็กินดอกไม้
เอาไปกินเทื่อนึงเด้
มันบ่ขมซะเลยแหม
ก็บ่ขมล่ะบ่ขมมันแซ่บอยู่แต่ว่าบ่ขมหลายก็บ่ดีเด้อล่ะ
แซ่บ นั่นละผู้มักขมก็คือบ่แซ่บอันนี้มันคือกินดอกไม้นี่ล่ะ
เออ
มันซื่อๆจืดๆตัว
ครับพี่น้องบ่มีหยังดอกแค่แวะมาแต่ตลาดมาแต่ตลาดก็เลยแวะมาหายายมาถามข่าวว่าได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดอันใบอันนั้นนำเขาบ่เพราะว่ามื้อนั้น
ไปอยู่
อยู่ศาลากลางอำเภออยู่ศาลากลางอันบ้านยาง
จ้า ไป
แต่ว่ามันคันเฮ็ดมื้อนั้นก็สิได้อยู่เนาะก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าพอดีสมัยบ้านของนี่ล่ะ
จ้า ว่าเพิ่นอยู่บ้านอื่นอันเพิ่นบ่เฮ็ดให้ก็เลยบ่กล้าเข้าไปหา
เออไปอันไปอยู่
ก็เลยมาเลย
ไปแวะไปหาเจ๊บ่ต่อ
จ้า ไปหาเจว่าเนาะ
เออ
ไปซื้อกล้วยสองเคียเด้อเจว่านั่น
อืมเออ
เดี๋ยว
เออ
เคียละ25
เออ
สุกคักไหล
เออ
ถือมานำทางบ่ได้มันขูดถิ่ม
เออ
เอามา บอกว่าถึงมาถือให้
เออ
ขายแต่บางห้องนี่หลายเจว่ามันก็ได้เบ้
อืมอืม
ยตำบ่ได้เศร้ามือแล้วเพิ่น
บ่ได้เซามือเซาตีนดอก
ขายดีหลาย
เออ เอามื้ออื่นย้ายมื้ออื่นก็ลองไปเบิ่งเด้อ
จ้า
เฮาหาเฮามีสิทธิ์ได้เฮ็ดไปโลดมันบ่ได้เมื่อยอิหยังแค่
เฮ็ดต้องเบิ่ง
ถือบัตรประชาชนไปแล้วก็
ของไอ้น้องนี่ล่ะ
นั่นล่ะถือบัตรประชาชนไปแล้วก็อิหยังก็อันการมันไอ้อัน
บ่มีหยังให้เฮ็ดเบิ่ง จ้า บัตรประชาชน
แล้วก็ไอ้เท่านั้นตัวมือถือโอนเบอร์มือถือ
อาจารย์เฮ็ดอยู่แม่นบ่มื้อนั้นเฮ็ดอยู่เต มันอยู่ศาลาบันย่างมาเฮ็ดจำเบิ่นโยนบ่
ลูกชายเฮ็ดให้อยู่วัดพุ่น
โอ้ลูกชายเฮ็ดให้ตีโอพันแล้วติ
มอมเพิ่นเฮ็ดให้อยู่วัดเพิ่นเฮ็ดทางโทรศัพท์
ได้อยู่เมียนที่ทางโทรศัพท์ได้เขาเจ้าว่า
ไอ้ที่มันส่งมาบอกพอเราผ่านอยู่แต่ว่ารอให้เชื่อมกับ้ไอ้เป๋าตังเกินแอปพลิเคชันหยังเป๋าตังเกินบ่เข้าใจนำเขาดอก
โอ ที่ นั่นละอันนั้น
ไอ้พวกซุมมันเขาเจ้าจ่ายแบบใดแบบใดบ่ฮู้ดอก
เอาได้จักมือแล้วละบวชนี่อ่ะ
โอ้ย เขานาคเก้ามื้อ
ตั้งว่าสิบ่ได้
เขานาคเก้ามื้อแล้วบวชวันที่16นับมาติ
สิกว่าจะได้เป็นเดือนแล้วนะ
มื้อนี้วันที่ไหนมื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่8
8 8 9 10 11 12 13 14 15 16เดี๋ยว8มื้อก็ บวชได้เดือนหนึงเข้าเดียวแบบนึงเดือนหนึง
เนี่ย บ่วางไหนบ่อยากซื้อคือไปเรื่อยๆบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นมาทันได้ว่าจังไดก็เอาเพิ่นดีล่ะเพิ่นบุญบวชเพิ่นหลายก็ให้เพิ่นบวชได้โดน
ให้เพิ่นอยู่หันละ จ้า อยู่ได้ก็อยู่ไปหันละ
เท่านั้นตัวเนาะเห็นแต่ดีตัว
บ่ละเด้อคุณเมาไม่สิเพื่อนเราพยายามเด้อ
เออ
<laughs> เราไม่เลิกคุณเมาเนี่ย
เอา สิชวนไปยาม
สิพาไปเรียนน้ำดอก
เอาเดี๋ยวรอคุณเมามาจังไปเล่นวัดได้ยายเด้อ
จ้า จ้า
วันที่ 12 นี่วันที่12เป็นซี่ไปที่นี่
คุณเมามากเกิน
วันที่12วันที่12นี่มือบุญนั่นบ่วันมือบุญวันพระ
จ้า
วันที่ 12
อย่าว่าซื้อก่อนเด้อล่ะ
ว่าท่านสึกดอก
จะว่าคุณเมาไปหา
ว่าท่านได้สึกดอกยายวันที่10 จะเพิ่นสิเพิ่นอาจสิบวชได้โดนอยู่ค่ะเป็นได้
จ้า
วันที่12นี่ วันพระ
อันละ
วัดป่าดอนยางเพิ่นสิล่อพระก่อนนะ
เดี๋ยว โอ้สิรอค่ะ
ยายมีทองหลายบาทก็ไปโยนลงได้ <laughs> หมองล้อม
ว่า ไม่ทั้งบูชานะมันใครเอาไปให้พระละดิยายบอกกล้าถือ
ไอ้ยามเขาเจ้าล้อมกับผู้ใดมีหยังก็ถิ่มลงไป
ว่า
มีเงินมีทองมี แหวนมีแก้วแหวนเงินทองก็ถิ่มลงไปไปหลอมน้ำเพิ่นน่ะนะ
มันก็ไกลเหรอ
บ่บอกให้ฟังดอก วันที่12 <laughs> พี่น้องอยากมีทองมีหยองก็มาหลอมน้ำกันกันเลยเด้อ
บัดนี้ เอาบอกลูกชายเบิ่งในเรื่องมื้อนี้สิเบิ่งแม่อารมณ์ดีบ่มื้อนี้ติเมื่อวานนี่ศูนย์ให้น้อยๆมันละลายไปบอกลุงโอมันแหม เอ้า
ยายอารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย เมื่อวานนี่เอ้า ชุบซิบไล่ไปบอกพ่อลุงมันพ่อลุงแล้วส้มมาแม่เป็นหยัง แม่อารมณ์เสียที่นี่ละว่า
ปาจินไปเบิ้งอันนั้น <laughs> ไปเบิ้งนั่นไปบักทันเขาลักไปไหมยาย
ยังพอได้กินเยอะ
ฟังเด้อเขาลักกันบักฮุงยังดีกว่าเขาลักโทรศัพท์อยู่ดอกยายโชคดีกว่าเจวออยู่
แม่นเยอะแม่นเยอะ
บักฮุงมันปลูกไม่ได้อยู่ดอกยายเขาเดียวก็ติดแล้ว
เขาจะวางสิเนาะแกก็บอกก็ว่าให้ราคาตูนไปบอกรักโทรศัพท์กูไปว่าซั่น
<laughs>
เท่าแก่เขามาหายายเลยแหมมาบ้านกี่อยู่บ้านใกล้ๆสายันว่าซั่นผู้เจ้าของตู้
เออ อืม อืม
ได้ว่าโอ้ยยายว่าซื้อเราอยากให้คือเก่าล่ะซั่นดอกว่า
เออหายยัง
ให้ลดเงินค่าตู้
เออ
แต่บ่ได้เห็นมาเอาดอก
ครับพี่น้องเดี๋ยวเสียไว้สำนีก่อน
ให้อยู่
ยายสิค่ำไปตลาด พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขุมคนพี่น้องครับ ความเจ็บอย่าสะได้
คิดฮอดทุกคนล่ะ
ความไข้
ผู้ใดมาก็มาหายายโลด
ยาสิมี ผู้ใดอยากมายามยายมีครับ โอ้ย ผู้ใดอยากมายามยายนาง
ยายเสียสาดฝาก
เออ
มาเด้อ ยายตำสาดบ่ต้องรักเทื่อ
มาเด้อพี่น้อง ฝากมายามยายเด้อ <laughs> ยายสิมีสาดฝากไปแล้ว ยายบ๊ายบาย
จ้า
โอ้ ยายมีฝากสาด สาดฝาก
จ้ะ
สิไปนำเขาบ่ล่ะ ตลาดน่ะ คือสิถ้าลูกกับแม่เขาไป
ไปก็หลานอยากไป
เออ เอา
ค่อยขี่แบว
เขาสิต้องเอายายนางไป เพราะว่าเขาสิได้ขอเงินง่ายกว่าขอเงินนำแม่เขา